โอ้โยโย่สวัสดีครับอะไรนะครับว่าวันนี้นะแมวมึน GAMER มาเล่นเกม Dynasty Hero วันนี้มาอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ หกร้อยสี่สิบเจ็ด นะหนทางสู่ลิโป้ทีม แปด เหมือนเดิมเราก็มาอัปเดตกันนะครับ แล้วก็วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่เอ่ยขอดูเช็คชื่อหน่อยนะหนึ่งร้อยสามสิบหก แล้ว หนึ่งร้อยสามสิบหก ก็ปาเข้าไป สาม สี่สิบสอง ก็ สี่ เดือนกว่าๆและเกือบจะ ห้า เดือนนะ ก็เราที่ตั้งเป้าไว้ก็คือน่าจะประมาณสัก ห้า เดือนนะ ถึงจะเป็นเลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ เท่าที่ดูของเอ่อของตัวเซิร์ฟก่อนๆนะครับ ใช้ประมาณ ห้า เดือนนะ ก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ วันนะ อีกประมาณ สิบ กว่าวันนะ ก็น่าจะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็เนี่ย ใกล้เคียงครับ เพราะว่าตอนนี้ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด และเลเวลนะ ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ จะไม่ได้ว่ามีปลดอะไรบ้าง อุ๊ย อ๋อ นี่ไงปานเทพ เลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ แล้วก็เดี๋ยวขอดูต้นไม้เทพซิ อ่ะ ก็มีประมาณนี้ ตอนนี้เราเหมือนเดิมเราก็จะเล่น เซิร์ฟนี้เราเล่นชิวๆไปเรื่อยๆ แล้วก็นี่ครับงานเลี้ยงเลิศรสนะ งานเลี้ยงเลิศรส วันนี้ก็ เหมือนเดิม เดี๋ยวเราจะต้องดูก่อนนะ ว่าเราจะดองหรือเราจะใช้นะ แต่ว่าเหมือนเดิมนะ เนี่ยครับ ภารกิจนี้ก็อย่าลืมจะต้องใช้เหมือนกันนะครับ เพื่อที่จะเก็บสะสมตรงนี้ แล้วก็นี่ครับ เห็ดของผมก็มี มีประมาณนี้แหละ ขอดูอันดับบริจาคสิ เนี่ยครับ คน เอ่อ ดองกันหลายคนนะ แต่ว่าเดี๋ยวดูนะ ว่าจะดองหรือจะกดนะครับ เพราะว่าเราคำนวณดูแล้วอันนึงได้ใช้สามนะ สามสิบแปด ก็ได้ประมาณเป็นหมื่นนะ เป็นหมื่นของเราเนี่ย เราสามารถแลกซื้อตรงนี้ได้ คือตรงเนี้ยคือน่าสนใจมากคือตรงเนี้ยครับ คือเศษหีบตรงเนี้ย เพราะว่าเรายังขาดอยู่เราจะอัพเป็นตัวทองขึ้นมานะครับ ก็อาจจะต้องใช้นะครับเนี่ย ได้สองเศษแล้วก็ แปดพัน อีก ได้อีกหมื่นหนึ่งนี่ได้ครบ น่าจะได้ครบหนึ่งเซตเลยนะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วก็หรือว่าถ้าจะดองอีกก็จะเนี่ยครับ ดูเป็นของแบบใหญ่ๆไปเลยนะ อ่า ขอดูซิ ของใหญ่ๆ ถุงโยก เออ โห ใหญ่นี่คือใหญ่มากจริงๆ อันเนี้ยผมอยากได้นะ เรื่องชะตาชีวิต เพราะว่า เอ่อ มันได้ยากมาก ตัวผมยังไม่มีเลยนะ ถ้ามีก็จะได้ เอ่อ ที่เป็นบวก damage นะ สำหรับเราที่เรา เอ่อ อยากได้เนี่ย โบนัสโจมตีเพิ่มขึ้นอีกนะ ตรงนี้ก็จะทำให้ลิโป้เราตีแรงขึ้น แต่ว่าก็เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวมาดูกัน ตอนนี้เราก็ยังไม่รีบ แล้วก็เหมือนเดิม ตรงนี้เราก็ซื้อของพวกนี้ไปเลย เนี่ยครับ เรามีตำลึงเยอะ เราก็ซื้อของพวกนี้ไป อ่า แล้วก็ อ่า ธง ธงตอนนี้ก็ เดี๋ยวก็ลองเก็บดู ผมก็ไม่รู้ว่าถ้าถุงทองของผมก็ผมก็อาจจะเอาถุงเตียนอุยตรงนี้ นี่ damage อีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็เน้น damage ไปให้ของตัวลิโป้นะครับ อืม ก็ถ้าจะเอาผมก็อาจจะเอาถุงทองนี่แหละ อ่ะ ก็อ่ะมาดูตรงนี้ นี่ครับ ของเราที่เราเพิ่มเข้ามา เราจะมีอ้วนเสี้ยวบวกเจ็ดขึ้นมานะ อ้วนเสี้ยว แล้วก็เราค่อยๆบวกไปเรื่อยๆ แล้วก็อ้วน เพราะว่าอ้วนเสี้ยวของเราเนี่ย เราอยากได้เหน็บชานะครับ เหน็บชาเป้าหมายที่อยู่ในสถานะเหน็บชาไม่สามารถใช้งานโจมตีทั่วไปได้ โจมตีทั่วไปคือโจมตีตรงเนี้ยครับ เหมือนเดิมนะครับ ที่เราใช้เหน็บชาแล้วก็ เอ่อ เดี๋ยวเราจะ เอ่อ ทำไปเรื่อยๆ บวกไปเรื่อยๆ แล้วก็นี่ครับ โอกาสปล่อย skill มีโอกาสเหน็บชาเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ ของตัวอ้วนเสี้ยวของเรานี่เราใส่ตรงถุงเสี่ยวเกี้ยวด้วย ถุงเสี่ยวเกี้ยวเนี่ย เห็นไหม โอกาสเหน็บชาเพิ่มขึ้นอีกนะ เพิ่มโอกาสเหน็บชาเพิ่มขึ้นอีกนะ เป้าหมายโจมตียิ่งน้อยโอกาสเหน็บชายิ่งเพิ่มมากขึ้น เนี่ยครับ แล้วก็ ตรงนี้ที่เราเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือกลศึกตรงนี้ กลศึกของอ้วนเสี้ยว ตรงนี้ครับ เมื่อปล่อย skill จะทำให้โทสะของศัตรูที่มีโทสะเยอะสุดลดลงอีกสองแต้ม เออ มันก็จะลดโทสะไปอีก แล้วพอยิ่งลดโทสะแล้วโทสะส่วนต่างโทสะต่างกันเยอะเนี่ย ลิโป้ของเราตรงนี้เนี่ย ลิโป้ของเราจะมาให้ดูตรงนี้ครับ นี่สลักของเราเนี่ย นี่ครับ เรามีโทสะเบื้องต้นเพิ่มอีกหนึ่งแต้มด้วย ลิโป้ของเราก็จะ ได้โทสะเพิ่มขึ้นนะ แล้วยิ่งโทสะเยอะก็ นี่ครับ ตรงนี้ครับ ฝังตรงนี้ครับ ก่อนโจมตีถ้าตนเองมีโทแต้มโทสะมากกว่าอีกฝ่าย ทุกๆหนึ่งแต้มจะสร้าง damage ทางอ้อมเพิ่มอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ ที่เราต้องการที่มันจะค่อยๆเชื่อมโยงไปเรื่อยๆนะ เพื่อนๆก็ค่อยๆค่อยๆดูกันแล้วถ้าตามไม่ทันนี่ก็ต้องลองดูเอ่ออัปเดตทีมลิโป้ของผมไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าผมค่อยๆค่อนข้างอัปเดตอย่างละเอียดแล้วก็เอ่อเอ่อติดต่อกันหลายๆวันอยู่นะ เนี่ยครับ ของผมก็จะมาประมาณนี้เนี่ยครับโทษยิ่งโทสะเยอะก็ยิ่งเนี่ยครับสั่งสร้าง damage ทางอ้อมเข้าไปอีกนะครับ ก็จะยิ่งแรงมากยิ่งโกงมากเนี่ยครับตัวลิโป้ของเรานะ แล้วก็ลิโป้ของเราตัวนี้ เนี่ยครับใส่ขนศึก เออบุกไร้ต้านรับนะ แล้วก็ตัวเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าทุกครั้งที่มีคนพลฝ่ายตัวเองตายหนึ่งคนเนี่ย damage ตนเองจะเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ผมไม่รู้ว่า อันเนี้ยมันมันลิโป้มันจะได้รับ damage หรือเปล่า เพราะว่าไม่รู้ว่าอยู่ในสถานะตัวสำรองอะลิโป้จะได้หรือเปล่า อันเนี้ยผมไม่มั่นใจจริงๆ ไม่มั่นใจจริงๆก็แต่ว่าตอนนี้ก็เลยใส่ไปก่อนนะ ใส่ไปก่อน แล้วก็อีกอันนึงบุกไร้ตั้งรับเหมือนเดิม ขณะออกทัพในฐานะผู้ช่วยแม่ทัพ เปิด skill เป็นครั้งแรกหากฝ่ายศัตรูไม่มีผู้ช่วยแม่ทัพหรือ เอ่อตัวสำรองเนี่ยเนี่ยครับจะลดเลือด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นอีกนะ เราก็เลยใช้ในแบบนี้นะ แล้วก็ของก็เนี่ยครับเตียวเซียนก็เป็น ของของที่ถูกอัดมาลองลงมาถ้าเทียบดูเนี่ยครับ ของอย่างเงี้ยอันนี้ยังบวกน้อยกว่านะครับเนี่ยอันนี้ก็บวกนิดเดียวนี่อ้วนสุดไม่ใส่เลย เนี่ยครับเตียวครับไม่ได้ใส่เลยเสี่ยวเกี้ยวไม่ได้ใส่เลย เนี่ยครับแต่ว่าเนี่ยครับเตียวเซียนก็ อัดของเป็นอันดับสองนะแล้วก็ <coughs> มาสามารถ ทะลวงได้นะครับ หลังจากไล่ skill เพิ่มเติมนะครับ โอกาสเอฟเฟกต์คุ้มกันเนี่ยครับ ก็มันก็จะเก่งขึ้นนะครับ ก็จะทำให้ เอ่อ บวกพลังโจมตีบวกอะไรด้วย ก็ เอ่อ กดไปเลยครับ โอ้ สามแปด แล้วพลังลบก็เพิ่มขึ้นนะ โอเค แล้วที่เหลือเราก็จะได้ใส่ เอ่อ ปลุกให้กับเตียวเซียนไปนะ อืม ก็ ถ้าไม่คิดอะไรมากก็กดไปเลยครับ นี่ครับ บวกเตียวเซียนไป กดไปเลย อืม เพราะว่าเตียวเซียนเราไม่ได้ใช้อะไรแล้วนะครับ ไม่ได้ใช้ตัวอะไรแล้ว ก็ต้องบวกอันนี้ไปเลย แล้วก็ อ่า ประมาณนี้ ไอเลเวล เดี๋ยวค่อยเพิ่มก็ได้ เพราะว่าใช้เยอะ ลิโป้ตอนนี้ของเรา เดี๋ยวเรารอทะลวงขีดจำกัดตรงนี้ แต่เรายังขาดตัวลิโป้อยู่ ใช้สามตัว ตอนนี้มีหนึ่งตัวแล้ว แล้วก็หลีจี้โจอี้นี่เรามีรอไว้อยู่แล้วครับ เนี่ยครับ ก็ต้องรอครับ แล้วถึงผมถึงค่อยมา เนี่ยครับ บุกทะลวงได้ ก็โอ้โหยังมีอะไรทำอีกเยอะเลยนะครับ ลิโป้ เนี่ยครับ พลังผมก็ยังน้อยอยู่นะ แต่อย่างว่าคือถ้ามาสายนี้แล้วเนี่ย เดี๋ยวก็ค่อยๆอัพไปนะ ค่อยๆอัพไป อ่ะ นี่ครับ พลังลบของผมก็ประมาณนี้ แล้วก็เมื่อเทียบกับคนอื่นนะ นี่ นี่ครับ อันดับเลเวลของเราเนี่ยก็อันดับ ห้าสิบเจ็ด นะ คือไม่ได้ ไม่ได้แย่นะครับ ไม่ได้แย่นะ ไม่ได้ ไม่ได้ต่างกัน ไม่ได้ตามมากนะครับ แต่ว่าพลังลบของเราเนี่ยยังตามไม่ ไม่ถึงอยู่นะ ไม่ถึงอยู่นะ แต่ว่ามา เดี๋ยวเรามา ลองดูดีกว่า เพราะว่าตอนนี้เลเวล เอ่อ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แล้วเหรอ ผมยังไม่แน่ใจว่า จะทำอะไรเพิ่มได้อีก ก็เนี่ย ได้แต่รอของทองนะ ของทองอีกสักหน่อยนึง ของผมก็ต้องดองเอาไว้อยู่นะครับ ดองเอาไว้นะครับ ขอดูกระเป๋าซิ กระเป๋าเราดองอะไรไว้บ้าง เนี่ยครับ ดองไว้เยอะเลย ยังไม่มี ยังไม่มีอะไรนะ เอ่อ ตัวทองก็ยังไม่ครบ ตัวนี้ยอดขุนพลเรามีแล้ว อาร์เคอร์หนึ่งนะ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยใส่ ตรงนี้ อ่า เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเรามาทำเพิ่ม ขอดูหน่อยสิ หีบขุนพลแดง เนี่ยครับ หีบจี หีบสีเทพอะไรเงี้ย ตอนนี้ยังไม่ครบนะ ก็เดี๋ยวรอไปก่อน เอ๊ะ ขอดูสิ ยี่แปด สิบสี่ อืม อ่ะ ยังไม่ได้ จริงๆได้ทองทั้งตัวแล้วนะ แต่ว่าเดี๋ยวรอครั้งหน้า เดี๋ยวเรารอดูกด เอ่อ กิจเค้กนะว่าเราจะกดไหม อ่า อ่ะ โอ้โห ขนนกม่วง ใกล้จะเป็นขนนกส้มแล้วเหรอ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว อ่ะ ขอกดสักหน่อยนึง ตรงนี้ครับ แปลงร่างสกิน อุ้ย โอ้โห ปลาดุกด้วย โอ้โห ยังไม่อยาก ยังไม่อยากกดเลย เพราะว่าเราไอ้นั่นไว้ อ่ะ มา โอ้ปฏิเสธไปก่อนแล้วกัน อ่ะ เรากดอันนี้เผื่อได้ขนนกแดง อื้อโอ้โหหนึ่งอันโอ้โหเศษหนึ่งเศษเท่านั้นโอ้อย่าเพิ่งสิที่อ่าตรงนี้อ่ะ แลกของแล้วกัน ตรงนี้ครับ โอเคอ่ะแลกมานี้แล้วก็ เราแลกเนี่ยครับขนนกม่วงเป็นขนนกส้มปึ้งแล้วขนนกส้มเราแลกเป็นขนนกแดงนะครับ ตรงนี้ โอเคแลกเป็นขนนกแดงทีนี้ อ่ามันมีหลายแบบที่เราจะแลกนะครับ มีหลายแบบนะก็เอ่อขึ้นอยู่กับว่าเราจะเล่นตัวหลักเป็นยังไงตอนนี้ตัวหลักของเราตอนนี้ เป็นบางทองนะครับเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวลิโป้ ขึ้นเยอะมากๆแต่ว่ามีอีกอย่างหนึ่งที่ สามารถเพิ่มพลังได้หลายอย่างนะคือตอนเนี้ย ตัวหลักของเราเนี่ยที่เรา ชอบมากๆคือเทพยุทธ์ตรงนี้ด้วยเนี่ยครับร่มอนันต์ร่มอนันต์ตรงนี้เนี่ยมันใส่โล่อมตะแต่ว่าต้องให้ฝ่ายตนเองตายแล้วก็ตัวหลักต้องไม่ตายนะถ้าตัวหลักไม่ตายเนี่ยบางทีเราอาจจะต้องใช้ตัวอื่นที่ ที่ทำให้ตัวหลักไม่ตายนะ อย่างเช่นอะไร อย่างเช่นเตียวหุยครับตัวหลักเราก็จะไม่ตาย หรือเอ่ออะไรอีกอะโอ้หลายตัวเลยเดี๋ยวผมก็จะเอามาลองให้ดูนะครับตอนนี้แปลงร่างสกิน แต่ว่ายังไม่ใช่คลิปนี้ละกันเดี๋ยวผมค่อยวิจัยย่อยดูก่อนของผมมีในใจอยู่สองอย่างนะที่จะกดมาเพิ่มนะอย่างแรกนะผมจะกดเตียวเซียนมานะก็จะทำให้เอ่อลิโป้มาแล้วก็เนี่ยครับเตียวเซียนก็จะเอ่อ เขาเรียกว่า ควบคู่คอมโบกับลิโป้เพิ่มขึ้นอีกนะแถมมีเขาเรียกว่า เนี่ยครับมี buff ด้วยมี buff ด้วยก็ไม่แย่นะเตียวเซียนอ่ะเตียวเซียนตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองคือถ้าผมอยากให้ถึกๆมากผมก็ต้องเอา ตัวเตียวหุยครับผมอาจจะเอาเตียวหุยนะ แต่ไม่เป็นไรค่อยว่ากันอ่ะตอนนี้ มา อันดับพลังลบของเราผมจะลองตีคนพลังน้อยดูนะ พลังเยอะกว่าเลยแหละเยอะกว่าเราเยอะเลยเยอะกว่าเราเยอะเลยนะ ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ว่าอ่ะ เดี๋ยวมาลองดูว่าเออยังพอสู้ได้อยู่ไหมนะ อืมนี่ครับกำเหลงด้วย อ้วนเซี่ยวเราได้เปิดก่อนไหม ขอดูซิ โอ้ไม่ได้เปิดก่อนอ่ะถ้าตายอย่างนี้มาครับลิโป้มาแล้วครับกำเหลงเขายังอยู่อ่ะอืมกำเหลงตีแล้วปึ้งนี่หนึ่งทีเนี่ยครับเราติดโล่โอเคโชคดีพอติดโล่ปุ๊บลิโป้เรายังได้สวนต่อนะแล้วก็โอเค ตีได้ไปนะครับเหมือนเดิมอ่ะมา ต่อเลยครับ มา นี่กำเหลงเหมือนเดิมทีนี้กำเหลงเนี่ยตีตัวเดียวตีก่อนเลยโอ้โหอ้วนเซี่ยวเราไปแล้วลิโป้เรามาหนึ่งตัวแล้วก็โอ้โหยังอยู่ ยังอยู่โอ้โห อึ๊บลิโป้เนี่ยครับกำเหลงยังอยู่แล้วก็ทำให้ลิโป้เรา โอ้โหลิโป้เราถึกมากๆแล้วก็ <coughs> ดีจริงๆโชคดีมากที่ลิโป้เราถึกมากๆนะทำให้ลิโป้เนี่ยเรายังมีโอกาส สวนกลับมาได้อยู่นะโอเค โอ้ถือว่าเกือบนะเกือบเลย มา รอดู อืมบุญเอ๋งผมบอกเลยว่าบุญเอ๋งเออเป็นตัวที่เก่งมากๆโกงมากๆนะผมไม่แน่ใจเลยว่าจะสู้ได้ไหมแต่ว่า มาก่อนเลย นี่ มาลิโป้มาแล้วครับ ปึ้งหูบุญเอ๋งนี่แหละครับบุญเอ๋งยังอยู่บุญเอ๋งยังอยู่ โอเคแต่ลิโป้เราโอเคสอยแล้วบุญเอ๋งอันนี้เป็นบั๊กนะลิบุญเอ๋งจริงตายไปแล้วนะครับบุญเอ๋งจริงตายไปแล้วนี่ครับเรียบร้อยโอเคยังได้อยู่นะยังได้อยู่ มาครับ มา อู้ซุนเซ็กโอ้โหเขาเล่นซุนเซ็กนะครับเริ่มเริ่มเห็นอะไรหลากหลายนะครับผมชอบมากเลยนะที่คนเล่นหลากหลายแล้วก็มาครับนี่อ้วนเซี่ยวเราตีก่อนเลยมาครับ มาแล้วลิโป้ปึ้งมาเหลือซุนเซ็กซุนเซ็กเลือดเต็มเลยโอ้โหสู้ยากจริงๆซุนเซ็กมาตีแถวหลังแล้วแต่ยังติดโล่อยู่แล้วก็ลิโป้เราสวนกลับมาโอเค ยังตายอยู่เห็นไหมครับยังพอยังสู้คน ยังพอสู้คนพลังเยอะได้อยู่นะคือเราไม่ต้องไปหวังตีคนพลังเยอะแบบอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามอะไรอะไรอย่างนี้มากมายนะครับเพราะว่าเราเป็นสายฟรีนะครับ เดี๋ยวเกมมันจะไอ้นั่นเกินไปเนี่ยครับแต่ว่านี่ครับดูครับกำเหลง กำเหลงมาเนี่ยครับลิโป้เรายังอยู่แล้วก็โอ้โหเนี่ยครับผมบอกเลยว่า ผมยังชอบจริงๆสู้คนพลังยังสู้คน พลังลบได้เยอะได้อยู่นะแต่ว่าอย่างว่ามันคือการแก้ทางกันนะครับเพราะว่าเราเอาไว้ตัวสำรองไว้ตัวสำรองนี่เราแก้ทางอะไรได้หลายอย่างนะครับเพราะนั้นต้องเอ่อเพื่อนๆต้องช่วยดูด้วยนี่ครับแล้วเราใช้เหน็บชาไปแล้วครับ บอกเลยว่าลิโป้มาแล้วปึ้งโอ้โหนั่นหายแต่ว่าโอ้โหถึกมากๆจูล่งถึกมากๆอือไม่รู้จะสู้ไหวไหมอือ มาครับ สู้ได้ไหมเนี่ย ปึ้งโอเคจูล่งยังอยู่โอเคตายไปแล้วเรียบร้อยโอ้เกือบอยู่นะเมื่อกี้เนี่ยจูล่งเขาถึกมากๆจูล่งเขาถึกมากๆอ่ะอีกสักโนอีกสักคนหนึ่งอ่ะ คนหนึ่งนะ นี่โอ้ยทีม ซูมาอี้ด้วยมาขอลองดูซูมาอี้ก็เป็นคู่ปรับของลิโป้คล้ายๆกันนะเพราะว่าตีทุกตัวเหมือนกันแล้วโกงมากๆมาแล้วอุนเซียวมาก่อนเลยนี่ครับติดเหน็บชาไปแล้วมาครับลิโป้มาแล้วปึ้งหายซูมาอี้ยังอยู่ว่ะแต่ซูมาอี้ยังอยู่อือหือทำไงดี ซูมาอี้ อือหือ มีแหงหัวตุ้นด้วยโอ้โห ซูมาอี้มาแล้วปึ้งโอเคติดโล่หนึ่งติดโล่สองโอเคมา ลิโป้ยังอยู่ไหมโอเคลิโป้เราสอยหายอยู่ยังพอได้อยู่นะเนี่ยครับยัง ยังให้ดูอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะว่าทีมลิโป้ของเราเนี่ยยังไม่ด้อยนะแต่ว่าตอนนี้ตีบอสแล้วอย่าลืมตีบอสแต่ให้ดู damage ตีบอสเลยครับ นี่คือข้อเสียหลักๆนะครับของทีมสำรองของเรานะเราลงตัวสำรองเนี่ย ลงเป็นทีมสำรองเนี่ยมาครับปึ้ง มา เนี่ยครับลิโป้ไม่ได้ออกครับลิโป้ไม่ได้ออกเลย ลิโป้ไม่ได้ออกเลยนะ เนี่ยนะครับข้อข้อด้อยของทีมนี้ที่เราเล่นนะครับเพราะนั้นไม่ได้ดีเลยนะ ตีบอสได้คะแนนน้อยเนี่ยไม่ดีเลยนะเพราะว่ามันมีหลายกิจกรรมที่จะต้องใช้ damage ตีบอสนะครับเพราะนั้นไม่ไม่ดีนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองชั่งใจดูนะครับตีคนตีคนแรงแต่ว่าตีบอสกากอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็ลองดูสมดุลกันนะครับ อ่ะสำหรับผมก็เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมมาตีบอสแล้วก็อ๋อตีเรือด้วยอ่ะตีบอสแล้วก็ตีเรือก็เหมือนเดิมก็ตีไป อ่ะไหนขอดูซิผู้ตีลิโป้ด้วยมา อืม มาเลยครับ ปึ้งโอ้คุณเซี่ยวเราตีก่อนติดเหน็บชา มาครับลิโป้เรามาแล้วครับ ปึ้ง อ่าเรียบร้อยน่าจะเรียบร้อยเนี่ยครับถ้าตีคนกำลังใกล้เคียงนี่เราค่อนข้างได้เปรียบนะครับ มา โอ้ลิโป้อีกแล้วไหนขอดูซิ ลิโป้เหมือนกัน มานี่ครับลิโป้สอยเราก่อนเลยหายหมดเลยนะลิโป้เราโมโหจัดก็เลยสวนกลับมา แต่ลิโป้เรายังอยู่แล้วก็สวนกลับมาได้แต่ว่าโหเขาเขาแรงนะไม่ใช่เขาไม่แรงนะเก่งมากๆดีมากๆโหดมานี่ครับมาดูเตียวเลี้ยวสิ ลิโป้ของเราจะยังอยู่ไหม มาครับ อือโอ้ยมาแล้วลิโป้อุ้ยยังติดโล่โอ้โหติดโล่เตียวเลี้ยวด้วยโอ้โห จะยังไงดีเนี่ยโอเคอ้าวโดน damage ทางอ้อมไปนะครับเนี่ยครับยังสู้ได้อยู่ครับเนี่ยครับทีมของเราที่เล่นนะครับก็เพื่อนๆก็ดูเป็นแนวทางนะครับก็วันนี้ไม่มีอะไรแล้วก็เดี๋ยวทำอย่าลืมทำกิจกรรมกันนะผมทำเซิร์ฟอื่นก่อนละกันรีบปิดและสำหรับวันนี้นะแมวมึน GAMER ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันสวัสดีครับโยโย่